แม่ครับ ถ้าผมเป็นตำรวจแล้วต้องวิสามัญโจรเราจะบาปไหมครับ อ่าเป็น
ต้องยิงปืนต้องยิงโจรใช่ไหม
ต้องยิง ยิงโจรให้ตายอะแม่
ยิงโจรให้ตายครับ แต่เขาทำในหน้าที่ใช่ไหม
ทำในหน้าที่ ทำในหน้าที่หลวง
มันไม่ใช่มันไม่ใช่หน้าที่ไม่หน้าที่ตอนนี้นะ
ครับ
มันไม่ใช่หน้าที่ไม่หน้าที่ อันนี้นะถ้าเกิดว่ากูคิดแล้วไม่ผิดนะ ขึ้นชื่อว่าโจรคือเลว
ครับ
แล้วคนที่จะไปจับโจรเรียกว่าดี ดังนั้นดีกับเลวอยู่ด้วยกันไม่ได้ เข้าใจไหมลูกความดีกับความเลวอยู่ด้วยกันไม่ได้
ครับ
ถ้าเกิดว่าความดียอมแพ้ความเลว ไม่ทำลายล้างความเลวความเลวก็จะครอบงำความดีจนสุดท้ายไม่มีใครทำความดี กูจะเปรียบอย่างนี้
ครับ
เรากำลังทำความดีเพื่อ จัดการกับความเลวให้มันหมดไปดังนั้นความผิดคืออะไรกรรมคืออะไร มันไม่ใช่กรรม มันไม่ใช่ความผิดแต่มันคือความดีที่เรากำลังทำหรือว่าลูกจะปล่อยให้ความเลวเข้าครอบงำคนทั่วไปให้มันหมดเลยปล่อยให้เลวให้หมดเลยดีไหมเล่า มันก็ไม่ได้ดังนั้นสิ่งที่เราทำนั่นคือความดี คนที่ทำความดีอย่าไป ใช่ไหมล่ะอย่าไปสงสัยในความดีที่ทำนะลูกนะถามว่ามันจะมีบาปมีเวรมีกรรมไหม ฉันว่าไม่มีความดีคือความดีความเลวคือความเลว คนทำเลวคนทำชั่วย่อมได้รับความเลวและความชั่วผลของตัวเองที่ทำถูกไหมลูก
ครับ
เราถูกสร้างมาเพื่อกำจัดความเลวดังนั้นหน้าที่ของเราคือการกำจัดความเลว และการกำจัดความเลวให้มันสูญสิ้นไป ใช่ไหมล่ะมันก็สมควรต้องทำดังนั้นไม่